สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้จะมาชวนทำฟรุตเค้กค่ะ ฟรุตเค้กสูตรนี้เป็นสูตรใส่เหล้ารัม เนื้อเค้กนุ่มฉ่ำ อัดแน่นด้วยผลไม้ รสชาติหอมหวานน้อย ทานได้ไม่เบื่อเลยล่ะค่ะ เทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นี้ต้องไม่พลาดเมนูฟรุตเค้กกันนะคะ จะทำเป็นของขวัญของฝากหรือว่าจะทานเองก็ทำได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ อัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะ ก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาหมักผลไม้แห้งกันก่อนค่ะ ผลไม้แห้งเพื่อนๆก็เลือกตามที่ชอบได้เลยนะคะ ส่วนของแจ็คก็จะมีมะละกอสามสี ลูกเกด แคนเบอรี่ และลำไยค่ะ ใส่ผลไม้แห้งทั้งหมดรวมกันแจ็คใช้น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดร้อยกรัมนะคะ แต่ละชนิดจะใส่น้ำหนักเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา แต่น้ำหนักรวมให้ได้เจ็ดร้อยกรัมค่ะ ใส่ผลไม้แห้งครบหมดแล้วก็ให้เราคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นให้เราใส่เหล้ารัมค่ะ เลือกใช้เหล้ารัมคุณภาพดีก็จะทำให้เค้กของเราหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากใส่เหล้ารัมลงไปแล้วก็ให้เราคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วแจ็คจะหมักเขาไว้หนึ่งสัปดาห์โดยเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะและทุกๆวันแจ็คจะนำออกมาคนคลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อให้เหล้ารัมซึมเข้าไปในผลไม้ได้ทั่วๆค่ะ แต่ถ้ารีบใช้ก็ให้หมักไว้อย่างน้อยหนึ่งคืนค่ะ หลังจากหมักผลไม้ไว้หนึ่งสัปดาห์เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะตีเนยก่อนค่ะ จะใช้เป็นเนยสดรสจืดนะคะ เป็นเนยนิ่มที่มีความเย็นค่ะ ตีเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวด้วยสปีดความเร็วปานกลางค่ะ จากนั้นใช้ไม้พายปาดเนยค่ะ ต่อไปให้เราใส่น้ำตาลค่ะ จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายขาวผสมกันนะคะ ตีเนยและน้ำตาลให้เข้ากันด้วยสปีดความเร็วปานกลาง จนกระทั่งเนยขึ้นฟูเล็กน้อยค่ะ และมีสีอ่อนลง จากนั้นก็ใช้ไม้พายปาดส่วนผสมค่ะ ต่อไปเราจะใส่ไข่ค่ะ จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองจำนวนสี่ฟองนะคะ แล้วก็ผสมกับกลิ่นวานิลา คนส่วนผสมของไข่ให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะใส่ไข่ในส่วนผสมนะคะ โดยแบ่งใส่ทีละน้อยค่ะ ไข่สี่ฟองจะแบ่งใส่ทั้งหมดห้าครั้งนะคะ แต่ละครั้งก็จะให้ห่างกันประมาณยี่สิบวิค่ะ หรือจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดี ในการตีไข่และเนยจะใช้สปีดความเร็วปานกลางค่อนไปทางต่ำนะคะ หลังจากตีไข่และเนยเสร็จแล้วก็ให้เราใช้ไม้พายปาดโถค่ะ ต่อไปเรามาเตรียมแป้งค่ะ ส่วนของแป้งก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟู เบกกิ้งโซดา เกลือ และอบเชยป่นค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็ใช้ช้อนคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอคนเข้ากันดีเราก็จะนำแป้งที่ได้ไปร่อนใส่ในส่วนผสมค่ะ ร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมของเนยที่เราตีไว้ค่ะ แจ็คแบ่งใส่สองครั้งนะคะ เนื่องจากมีปริมาณมากค่ะ จากนั้นก็ใช้ไม้พายคนให้เข้ากันค่ะ พอคนเข้ากันดีก็ใส่แป้งที่เหลือลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็คนตะล่อมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเปิดสปีดความเร็วต่ำ ตีส่วนผสมของแป้งและส่วนผสมของเนยให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ โดยไม่ต้องตีนานนะคะ แค่ให้ส่วนผสมเข้ากันก็พอค่ะ สุดท้ายใช้ไม้พายปาดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วต่อไป ก็ให้เราใส่ผลไม้ที่เราหมักเหล้ารัมไว้นะคะ แจ็คใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ เจ็ดร้อยกรัม แบ่งใส่ครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ เพื่อจะได้คนสะดวก จากนั้นเราก็จะใส่อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือค่ะ คนส่วนผสมของผลไม้และส่วนผสมของเนยที่เราทำไว้ค่ะ ให้คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นใส่อัลมอนด์อบนะคะ เป็นอัลมอนด์แบบสติ๊กค่ะ จะนำไปอบก่อนนะคะ แล้วถึงนำมาผสมในส่วนผสมนี้ค่ะ หลังจากคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเรานำไปใส่ในพิมพ์เค้กกันค่ะ วันนี้ใช้เป็นพิมพ์ฟอยล์ขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ขนาด ห้าร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ แต่ละฟอยล์แจ็คใส่น้ำหนัก สามร้อย กรัมนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด หก ฟอยล์ค่ะ หลังจากที่ใส่ส่วนผสมไปจนครบแล้วนะคะ ก็ให้เราปาดด้านบนให้เรียบค่ะ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ แจ็คอบแบบรองน้ำนะคะ ใส่น้ำอุณหภูมิปกติลงไปในถาดค่ะ โดยให้สูงประมาณ หนึ่ง เซนของฟอยล์นะคะ แจ็คอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาค่ะ ในช่วง สี่สิบ นาทีแรกเปิดเป็นไฟล่างนะคะ จากนั้นก็ปรับเป็นไฟบนล่างค่ะ จนกระทั่งเค้กสุกค่ะ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นาทีนะคะ โดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะ หลังจากเค้กสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมาจากเตาอบค่ะ ได้สีสวยกำลังดีเลยนะคะ เช็คสุกด้วยการใช้ไม้จิ้มลงไปนะคะ ถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะๆติดออกมา ก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ จากนั้นค่ะ แจ็คจะทาเหล้ารัมบนเค้กนะคะ ทาตอนที่ร้อนๆเลยค่ะ เป็นเหล้ารัมที่แจ็คแบ่งมาจากการหมักผลไม้นะคะ ที่หมักไว้หนึ่งสัปดาห์ค่ะ พรมเหล้ารัมไปบนหน้าเค้กให้ฉ่ำเลยนะคะ จะเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็จะทำให้เค้กของเราไม่แห้งเกินไปนะคะ จากนั้นจะจะพักเค้กไว้ให้อุ่นๆค่ะ แล้วก็แรปด้วยพลาสติกนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นหนึ่งคืนค่ะ หลังจากแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน วันนี้เราจะมาแต่งเค้กกันค่ะ หลังจากพักเค้กไว้หนึ่งคืน เนื้อเค้กของเราก็จะมีความนุ่มและก็ฉ่ำมากขึ้นนะคะ แล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเค้กกันนะคะ พอตัดออกมาแล้วก็จะเห็นว่าเนื้อเค้กมีความแน่นด้วยผลไม้นะคะ มีกลิ่นหอมของเหล้ารัมและอบเชยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ต่อไปเรามาตกแต่งด้านบนเพื่อเพิ่มความสวยงามและเพิ่มมูลค่าให้กับเค้กเรานะคะ ก็จะมีส้มเชื่อมอบแห้งค่ะ สับปะรดอบแห้งนะคะ เยลลี่สีเขียวแดง กีวีแห้ง แล้วก็อัลมอนด์ค่ะ ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ จะวางตรงไหนก็แล้วแต่เราเลยค่ะ สำหรับส้มเชื่อมอบแห้งนะคะ ครั้งหน้าแจ็คจะมาแชร์สูตรและวิธีการทำค่ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ ต่อไปเรามาทำเกรสสำหรับทาหน้าผลไม้เพื่อให้มีความวาวนะคะ บดแยมใส่แอปริคอตผ่านตะแกรง แล้วก็ผสมด้วยน้ำร้อนคนให้เข้ากัน พักไว้ให้เย็นค่ะ แล้วก็นำไปทาบนหน้าเค้ก เพื่อให้เค้กของเรามีความมันวาวแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ จะใช้แยมใส่แอปริคอตประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกับน้ำร้อน สาม ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ เสร็จแล้วนำไปทาบนหน้าเค้กได้เลยนะคะ ทาลงไปบนผลไม้ด้านบนค่ะ เค้กของเราก็จะมีความมันวาวแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้เค้กของเราน่ามองและก็น่าทานมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ รัมฟรุตเค้กสามารถเก็บไว้ได้นานหลายวันเลยนะคะ ปิดฝาแช่ตู้เย็น แล้วก็พักไว้ในตู้เย็นสักประมาณ สอง วัน เค้กของเราก็จะอร่อยยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับใครที่ทำเพื่อหารายได้นะคะ ก็นำไปตกแต่งผูกโบหรือว่าติดสติกเกอร์น่ารักน่ารักก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้อีกด้วยนะคะ ฟรุตเค้กสูตรนี้ทำไม่ยากนะคะ แต่จะมีขั้นตอนยุ่งยากสักหน่อย แต่รับรองว่าอร่อยถูกใจไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ